จุดเริ่มต้นของทุกคนคือศูนย์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเคยรู้สึก นั่นคือความรู้สึกที่ว่า ฉันจะเริ่มตรงไหนดีนะ หรือฉันไม่มีอะไรเลย จะสำเร็จได้อย่างคนอื่นเหรอ หลายคนอาจจะมองเห็นแต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคนอื่น เช่น ธุรกิจที่เติบโต บ้านหลังใหญ่ หรือชื่อเสียง แต่สิ่งที่เรามักจะลืมไปคือ ทุกคนล้วนมีจุดเริ่มต้นที่เหมือนกันครับ นั่นคือศูนย์ หรือพูดง่ายๆ คือ เริ่มจากไม่มีอะไรเลย วันนี้เราเลยจะมาถอดรหัสกันครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด ทั้งๆที่เริ่มจากศูนย์เหมือนกับเราเนี่ยเขามี 5 สิ่งที่ทำแตกต่างจากคนอื่นอย่างไรบ้าง และ 5 สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถนำไปใช้ได้เลยทันทีครับ ฟังไปเรื่อยๆนะครับ 40 นาทีต่อจากนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีเริ่มของคุณไปตลอดกาลก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูความลับข้อแรกกันเลยครับ สิ่งที่ 1 พวกเขาคิดต่างเรื่องความล้มเหลว สิ่งแรกที่แตกต่างเลยคือ วิธีที่เขาจัดการกับความล้มเหลวครับ คนส่วนใหญ่มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ หรือเครื่องพิสูจน์ว่าฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ พอทำอะไรผิดพลาดปุ๊บก็หยุดเลย ท้อเลย รู้สึกอายและไม่อยากเริ่มใหม่ แต่สำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์จนประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้มองแบบนั้นเลยครับ เขาจะเปลี่ยนคำว่าล้มเหลว เป็นคำว่า ข้อมูล หรือการทดลองที่ไม่สำเร็จ ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังสร้างถนนจากบ้านไปยังเมืองในฝัน ถ้าคุณลองขุดดินไปด้านหนึ่งแล้วเจอหินก้อนใหญ่จนขุดต่อไม่ได้ คุณจะหยุดสร้างถนนไปเลยไหมครับ แน่นอนว่าไม่ คุณก็แค่ถอยหลังกลับมา แล้วลองขุดไปทางใหม่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือ mindset ของเขา พวกเขาเชื่อว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว แต่ฉันแค่ค้นพบอีก 1,000 วิธีที่มันใช้ไม่ได้ การเริ่มต้นจากศูนย์หมายความว่าคุณมีอิสระในการลองผิดลองถูกเต็มที่ครับ เพราะคุณไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว พวกเขาเลยกล้าลองมากกว่าคนที่มีชื่อเสียง หรือมีเงินลงทุนเยอะๆ ที่กลัวเสียภาพลักษณ์ เคล็ดลับที่คุณนำไปใช้ได้เลย ทุกครั้งที่คุณทำพลาดให้เปลี่ยนคำพูดในหัวครับ จากฉันทำพังแล้วเป็น ฉันได้เรียนรู้เรื่อง A B C แล้ว และครั้งหน้าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก จดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการล้มเหลวนั้นไว้ แล้วเดินหน้าต่อเลยครับ สิ่งที่ 1 พวกเขาคิดต่างเรื่องความล้มเหลว สิ่งแรกที่แตกต่างเลยคือ วิธีที่เขาจัดการกับความล้มเหลวครับ คนส่วนใหญ่มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ หรือเครื่องพิสูจน์ว่าฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ พอทำอะไรผิดพลาดปุ๊บก็หยุดเลย ท้อเลย รู้สึกอาย และไม่อยากเริ่มใหม่ แต่สำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์จนประสบความสำเร็จเขาไม่ได้มองแบบนั้นเลยครับ เขาจะเปลี่ยนคำว่าล้มเหลว เป็นคำว่าข้อมูล หรือการทดลองที่ไม่สำเร็จ ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังสร้างถนนจากบ้านไปยังเมืองในฝัน ถ้าคุณลองขุดดินไปด้านหนึ่งแล้วเจอหินก้อนใหญ่จนขุดต่อไม่ได้ คุณจะหยุดสร้างถนนไปเลยไหมครับ แน่นอนว่าไม่ คุณก็แค่ถอยหลังกลับมา แล้วลองขุดไปทางใหม่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือ mindset ของเขา พวกเขาเชื่อว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว แต่ฉันแค่ค้นพบอีก 1,000 วิธีที่มันใช้ไม่ได้ การเริ่มต้นจากศูนย์หมายความว่าคุณมีอิสระในการลองผิดลองถูกเต็มที่ครับ เพราะคุณไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว พวกเขาเลยกล้าลองมากกว่าคนที่มีชื่อเสียง หรือมีเงินลงทุนเยอะๆ ที่กลัวเสียภาพลักษณ์ เคล็ดลับที่คุณนำไปใช้ได้เลย ทุกครั้งที่คุณทำพลาดให้เปลี่ยนคำพูดในหัวครับ จากฉันทำพังแล้ว เป็น ฉันได้เรียนรู้เรื่อง ABC แล้ว และครั้งหน้าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก จดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการล้มเหลวนั้นไว้ แล้วเดินหน้าต่อเลยครับ สิ่งที่ 2 พวกเขาให้ก่อนรับ มาถึงข้อที่ 2 ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะขัดกับสามัญสำนึกแต่ทรงพลังมาก นั่นคือการให้ก่อนการรับ เมื่อเราเริ่มจากศูนย์เรามักจะรู้สึกว่า ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันต้องการเงินทุน ฉันต้องการ connection ซึ่งมันก็ถูกครับ แต่คนที่ก้าวหน้าไปได้เร็ว เขาจะคิดกลับกันครับ เขาจะถามตัวเองว่า ฉันมีอะไรที่สามารถให้ได้บ้าง แม้ว่าฉันจะเริ่มจากศูนย์ก็ตาม อาจจะไม่ใช่เงินทองครับ แต่มันคือเวลา ความรู้ หรือทักษะเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณมี เช่น การช่วยเหลือเพื่อนเรื่องการตัดต่อคลิปฟรีๆ 1. สร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนจะสร้างความเชื่อใจ และเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ คนเหล่านี้จะยินดีช่วยคุณกลับมาเองครับ 2. ดึงดูดโอกาส เมื่อคุณเป็นคนให้ คุณจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีคุณค่าและมีน้ำใจ โอกาสดีๆ ก็จะวิ่งเข้าหาคุณเองโดยธรรมชาติ 3. รู้สึกดีกับตัวเอง การได้ช่วยคนอื่นทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีพลังและมีประโยชน์ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการขับเคลื่อนตัวเองต่อไป ถ้าคุณอยากได้ connection ระดับ 50 คุณต้องเริ่มต้นจากการเป็นผู้ให้ที่จุดศูนย์ให้ได้ก่อนครับ สิ่งที่ 3 พวกเขาโฟกัสที่ 1%ต่อวัน สิ่งที่ 3 นี้เกี่ยวกับเรื่องวินัยและการเติบโตค่ะ คนที่เริ่มจากศูนย์แล้วพุ่งไปข้างหน้า เขาจะไม่ได้มองภาพรวมที่ 100%ตั้งแต่แรก แต่เขาจะมองหาแค่ 1%ที่ดีกว่าเดิมในวันนี้ ถ้าเราอยากมีธุรกิจใหญ่โต แต่เราเริ่มจากการนั่งมองเพดานแล้วฝัน มันก็คงไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะดีกว่าเมื่อวานแค่ 1%พอ มันจะง่ายขึ้นมากครับ เมื่อวานคุณไม่ได้ออกกำลังกายเลย วันนี้คุณวิดพื้นแค่ 5 ที เมื่อวานคุณอ่านหนังสือศูนย์หน้า วันนี้คุณอ่านแค่หนึ่งหน้า เมื่อวานคุณไม่มีไอเดียธุรกิจเลย วันนี้คุณจดไอเดียใส่กระดาษแค่หนึ่งข้อ ฟังดูเล็กน้อยใช่ไหมครับ แต่พลังของมันน่าทึ่งมากครับ มีสูตรทางคณิตศาสตร์ที่ว่า ถ้าคุณดีขึ้น 1%ทุกวันตลอด 1 ปี คุณจะเก่งขึ้นถึง 37 เท่า ในทางกลับกันถ้าคุณแย่ลง 1%ทุกวัน คุณจะเหลือศูนย์แทบจะทันที คนสำเร็จจะเข้าใจพลังของการทบต้นนี้ครับ พวกเขาไม่สนว่าวันนี้จะต้องทำได้ 50%แต่พวกเขาสนแค่ว่า วันนี้ฉันได้ทำ1%ที่ดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง ข้อคิด ให้เลิกสนใจเป้าหมายที่ดูยิ่งใหญ่ แล้วไปสนใจระบบการทำงานเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของคุณแทนครับ สิ่งที่ 4 พวกเขากล้าที่จะขอความช่วยเหลือและยอมรับความไม่รู้ ข้อที่ 4 นี้เกี่ยวข้องกับความถ่อมตัวครับ การเริ่มต้นจากศูนย์หมายความว่าคุณไม่มีประสบการณ์ในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก คนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เขาจะกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ และกล้าที่จะพูดว่า ฉันไม่รู้ คนทั่วไปอาจจะกลัวการถูกตัดสิน กลัวโดนหาว่าโง่ เลยพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด แต่สุดท้ายก็ติดอยู่กับปัญหาเดิมๆ เพราะไม่มีใครแนะนำทางออก ในทางกลับกัน คนที่เริ่มจากศูนย์จะเห็นว่าการขอความช่วยเหลือคือการย่นระยะเวลาครับ ทำไมต้องใช้เวลา 5 ปีในการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ในเมื่อคุณสามารถถามคนที่เคยทำสำเร็จมาแล้ว แล้วรู้ทางลัดได้ภายใน 5 นาที การถามคำถามดีๆ ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ แต่เป็นสัญญาณของคนที่อยากเติบโต และเป็นคนที่มองเห็นเวลาของตัวเองมีค่ากว่าความภูมิใจที่ผิดที่ผิดทาง พวกเขาจึงลงทุนในสิ่งเหล่านี้ Mentor คอร์สเรียนออนไลน์แม้จะเริ่มจากคอร์สฟรี หนังสือที่สอนวิธีทำโดยตรง การส่งอีเมลไปขอคำแนะนำจากคนเก่งๆ จำไว้นะครับ เมื่อคุณยอมรับว่าคุณไม่รู้ นั่นแหละคือวินาทีที่คุณจะเริ่มรู้ และเป็นจุดที่คุณจะก้าวจากศูนย์ไปหนึ่งได้เร็วที่สุดครับ สิ่งที่ 5 พวกเขาไม่รอคำว่าพร้อม และมาถึงสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ สิ่งที่ 5 คือ พวกเขาไม่รอคำว่าพร้อม กี่ครั้งแล้วครับที่เราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวรอมีเงินมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวรอเรียนจบคอร์สนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้ลูกโตกว่านี้ก่อน หรือเดี๋ยวรอให้ตลาดพร้อมกว่านี้ก่อน คนที่เริ่มจากศูนย์แล้วสำเร็จเขารู้ดีว่าคำว่าพร้อมไม่เคยมีจริงครับ มันเป็นแค่กับดักที่สมองสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องเราจากความเสี่ยงและความไม่สบายใจเท่านั้นเอง การเริ่มต้นจากศูนย์หมายถึงความไม่สมบูรณ์แบบโดยธรรมชาติครับ คนสำเร็จจะเริ่มด้วยเวอร์ชันจุดหนึ่งที่เต็มไปด้วยจุดบกพร่อง เขาจะรู้ว่าถ้าเขาจะรอจนกว่ามันจะ perfect หรือรอจนกว่าทุกอย่างจะลงตัว เขาคงจะไม่ได้เริ่มอะไรเลย แทนที่จะรอสร้างเว็บไซต์ที่สวยหรู พวกเขาทำ landing page ง่ายๆหนึ่งหน้า แทนที่จะรอทำวิดีโอที่ตัดต่ออลังการ พวกเขาก็หยิบมือถือมาอัดเสียงก่อน แทนที่จะรอให้ได้สูตรอาหารที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาทำอาหารแล้วขอ feedback จากเพื่อนก่อนเลย การลงมือทำคือการสร้างความพร้อมไปในตัวครับ เมื่อคุณเริ่มลงมือทำจริง ๆ คุณถึงจะรู้ว่าคุณขาดอะไร และคุณจะต้องไปหาความรู้หรือความช่วยเหลือจากข้อ 4 มาเพิ่มเติม ข้อสรุปสั้นๆ ถ้าคุณมีไอเดียที่ดีอยู่ในใจแล้วให้เริ่มทำอะไรบางอย่างกับมันภายใน 24 ชั่วโมงนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่โตก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นก้าวเล็กๆ ที่คุณสามารถพูดได้ว่า ฉันได้เริ่มแล้ว สรุปแล้ว 5 สิ่งที่คนเริ่มจากศูนย์ทำแตกต่างกันคือ 1. เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นข้อมูล 2. ให้คุณค่าแก่ผู้อื่นก่อนค่อยรับ 3. โฟกัสที่การเติบโตแค่ 1%ต่อวัน 4. กล้าที่จะขอความช่วยเหลือและยอมรับความไม่รู้ 5. ไม่รอคำว่าพร้อมและลงมือทำทันที เราทุกคนเริ่มจากศูนย์ได้ครับ และเราทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเติบโตไปถึง 50 หรือ 100 ได้เหมือนกัน ขอแค่คุณหยิบเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้ วันนี้คุณได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว อยากให้คุณเลือกมาหนึ่งข้อค่ะ แค่หนึ่งข้อเท่านั้น ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะนำไปเริ่มทำในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมถอดรหัสความสำเร็จไปด้วยกันในวันนี้ ขอให้เป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังของการเริ่มต้นครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ